ตลาดนัดอีกแล้ว แดดเปรี้ยงเปรี้ยงเลย แดดมากแดดไม่
เห็นเนื้อเนื้อ เนื้อที่มา ไอ้ไอ้เนื้อเนื้อ เกี่ยวนี่ไปไหนแล้ว โอ้ยแก้ว
ลูกชิ้นระเบิด แข็งเป็นหัวยักษ์กินก็ไม่ได้ โอ้สามสิบบาท
ไข่ยังปลอมเลย
ขายกระเทียม โลยี่สิบ เป็นตลาดนัด ชุมชนคนภาคใต้นะคะทุกคน ตลาดนัดภาคใต้ มะนาวสองโลหกสิบ สามลูกร้อย
ส่งต่อใช่ไหมเออส่งต่อเดือนหลังนี้
ดูยี่สิบ